รอทักทาย Test ไมค์ 1 1 1 ช่วง test ไมค์โอ้มีเข้ามาทักทายละเร็วมากรวดเร็วรวดเร็ว นี่ของลุง ของคุณแตงล่ะไมค์ของคุณแตงส่งเสียงหน่อย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่าน
ว่า ที่จะมีเสียง
ได้ยินนะครับ
ทานข้าวกันหรือยังครับ
ได้ยินนะครับ1 2 3 4 5
ชัดเจนชัดเจนมาก
ชัดเจน
โอเค เฟดเสียงเพลงลง
วันนี้มีใครทานข้าวหมูแดงมั่ง
เอ้ย
ทุกคนบอกว่าชัดเจนงั้นก็ สวัสดีกันก่อนพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาจัดรายการในพื้นที่สาธารณะนิดนึงนะ
น อกสถานที่นิดนึงนะ
หันซ้ายขวา
คนก็เดินไปเดินมาไง
ใช่ใช่ใช่
ลุงกับแตงแบบพูดได้แต่หนูอาจจะต้องตะโกน
เออ
พูดปกติแต่หนูอาจจะต้องตะโกนนิดนึงเพราะว่าเรามีเสียงน้ำตกด้วย มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
ครับ แม่ดีจัง
ดี
ดีว่าดีว่า
ดีดี
เมื่อวานไปดูหนัง คอนเสิร์ตของ Taylor Swift
แล้ว หนังสารคดีอะพี่
ไม่คอนเสิร์ตเลย
อ๋อ
เป็นคอนเสิร์ต
แต่ถ้าเป็นหนัง
เลยเป็นการที่ถ่ายทอดคอนเสิร์ต
อ๋อ
แล้วก็เอามาซึ่งขนาด เป็นคอนเสิร์ตที่เขาแสดงจริงนะตั๋วที่เอามาให้เราดูเนี่ย ยัง500 up อ่ะ
<laughs>
500 อัพ
คือเหมือนไปดูคอนเสิร์ตเองแต่นั่งเย็นๆสบายๆ
เออ ครับ
ทีนี้เนี่ย จะบอกว่า ส่วนตัว ไม่ได้เป็นคนชื่นชอบเพลงเขา
อืม
เพราะว่าแต่ละเพลงมัน อะไรอย่างเงี้ยคือมันฟัง
ครับ ไม่ใช่
ยาก
สไตล์เรา
ไม่ได้สไตล์ แต่พอดูแล้วอ่ะ ต้องยกนิ้วให้ว่าโอเคเขาถึงเป็นศิลปินระดับโลก
ถึงมี
เพราะเขาเป็นคนที่ ขยัน
เอาจริงเอาจัง
เขาคือเขาเป็นนักร้องเพราะฉะนั้นเขาขยันที่จะ
ใช่
แสดง
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดแล้วก็
เข้าถึงผู้ดู
บอกทุกคนในทุกช่วงวินาทีที่เขาจะไม่หยุดนิ่งที่จะพูดจะคุยใช้สายตามือเขาเนี่ย
ไปตลอด
อ่า
ตลอดเวลาแล้วแบบว่าเป็นคนที่เคลื่อนไหว ไม่แรงนะไม่ใช่แบบโอ๊ยอะไรอย่างนี้นะแต่เขาเคลื่อนไหวตลอดตามเสียงเบส
อ่า
คุณเข้าใจคำว่าเคลื่อนไหวตลอดตามเสียงเบสป่ะ
ก็เบสมันดีด
คุณลองทำดิสมมติคุณทำเสียงตึงตึง
เบสมันดีดยังไง ดึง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 คือเขาจะไปทุก step เลย
ไม่ว่าจะเดินเขาก็จะแบบมีการ
คือทุกเพลงของเขาเลย
ไม่นิ่งไม่นิ่ง
มี เรียกว่ามีตัวกำหนดจังหวะ
เหรอ
เขาจะไม่นิ่งไม่นิ่ง
มีตัวกำหนดจังหวะให้
ถูกต้องและที่สำคัญคือความประทับใจอย่างหนึ่งคือ เขาเล่นดนตรีด้วยทั้งเปียโนหรือกระทั่งกีตาร์เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักดนตรีที่เป็น folk song เพราะฉะนั้นเขาเล่นกีตาร์สังเกตดู ว่าไม่ใช่แค่การแสดงนะลูก คือสมมติว่าคุณอยู่บนเวทีจริงๆคุณเครื่องเสียงคุณครบมากแบรนด์คุณครบมากคุณจะทำเป็นแบบว่า
ใช่ เล่นเล่นธรรมดาก็ได้
เล่ นธรรมดา ก็ได้
lip sync ก็ได้
ถูก เออ
lip sync ก็ได้
ใช่แต่เขาเล่นจริง ถึงแม้จะไม่ได้ยินว่าอะไรนะ
อืม
บางครั้งที่เขาโซโล่เดี่ยวเปียโนเนี่ยก็โอเคเขาเล่นจริงแต่พี่ดูจากที่เขาเล่นจริง
อืม
เพราะ เขาเล็บสั้น
อ๋อ
คุณเข้าใจคำว่าเล็บสั้นนะ
เข้าใจ
เข้าใจ
เพราะว่า เราคนสวยนะสมมติว่าถ้าเป็นแสดงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเล็บยาวอะไรได้ซึ่งมันจะปลอมมากถ้าเขาเล็บยาวแต่เขาอะเล็บสั้นเพราะว่าเขาต้องตัดเนื่องจากเขาต้องกดคอร์ด
อ่า อ่า
ใช่
ใช่
เขาต้องดีด
ใช่
ใช่
เขาต้องแตะเครื่องดนตรีเพราะฉะนั้นถ้ามาเล็บยาวแล้วทำ
ใช่
มันไม่สะดวก
ลวงละลวงละ
ลวง
อันนี้คือเขาเล่นจริงเขาเล็บสั้น
จริง แต่ผมเชื่อเพราะว่าผมรู้จักเทเลอร์สวิฟต์เนี่ย แต่ก่อนอ่ะไม่ดังนะเอาจริงๆเพราะแต่ก่อนอ่ะเขาเป็นสายเพื่อชีวิต
ใช่เขาเป็นคันทรีเขาเป็นคันทรี
สายเพื่อชีวิต แต่ว่าผมที่ผมชอบเขาว่าเขาสวย คือตอนนั้นเขาสวยแล้วก็บอกเฮ้ยผู้หญิงอะไรวะเนี่ย
ยิ้มมีเขี้ยวยิ้มมีเขี้ยว
แล้ว แล้วก็เล่นดนตรีเล่นกีตาร์ตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเพลงเขาอ่ะเขาบอกว่าตอนนั้นลูกทุ่งเลยลูกทุ่งเพื่อชีวิตเลยตอนนั้นเลยนะ
ใช่ คุณเพลงเขาอะเหมือนกับแบบ วันนี้
เออ
เรามี
เออไปเรื่อยๆอ่ะ
ความสุขอย่างเงี้ยคือแบบฮะ
ล่องลอยอ่ะ เออเสร็จ
คุณเข้าใจป่ะลุงคะ เรามาทำงาน คือมันเพื่อชีวิตมากอะ
แต่เขาสามารถเข้ามาอยู่ใน mainstream ได้อ่ะ
ตั้งแต่14 ขวบ
ใช่ แล้วก็ดังได้อ่ะ
คุณ แล้วการที่เขา present ตัวเองออกมาพี่นึกถึงบาร์บี้
อ่า
เขาแบบโคตรบาร์บี้เลยแล้วทุก stage การเดินของเขา นักร้องนะ
ครับ
แต่คุณก็เหมือนนางแบบด้วยในตัว
ใช่
คืออะไรอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ย
โอ้แต่งตัวเก่งนะแต่งตัวเก่ง
เรารู้จักปรับลุคตัวเอง
ชุดสวยทุกชุดลุงแล้วไม่มีคำว่าโป๊
อ่า
ไม่โป๊เข้าใจคำว่าไม่โป๊ไหมคืองามแบบวิบวิบวับแบบถึงต่อให้ใส่ชุดที่เขาใส่เนี่ยเหมือนชุดว่ายน้ำเลย
มันเซ็กซี่เซ็กซี่แต่ไม่ได้โป๊ะ
แต่ไม่โป๊
ใช่
ผมว่าจุดจุดหนึ่งอะเขา
เขารู้จักปรับลุคตัวเองให้มันเข้ากับยุคสมัย
ผมว่าจุดจุดหนึ่งอะเขามีคนให้คำปรึกษาเขาแน่เลย
อืม
Yes
เพราะแต่ก่อนอ่ะเขาแต่งตัวจะบอกว่ายังไงเขาแต่งตัวเพื่อชีวิตจริงๆอ่ะ
มันต้องมี
เสลอเสลอ
เฉย
แต่งตัวแบบ
บ้าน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 
จะบอก ไม่เป็นอ่ะจะบอกไม่เป็น
มันเลยกลายเป็นฮวงจุ้ยบนร่างกาย
ใช่ใช่
คุณรู้ป่ะซึ่งตาโตดูนะดูชุดที่เขาใส่ เฮ้ยถ้าเอามาเปรียบเทียบฮวงจุ้ยแบบเข้าข้างหรือเปล่านะไม่รู้ว่าเข้าข้างหรือเปล่านะ
ครับ
เขาอะเหมือนเข้าใจการแต่งกายฮวงจุ้ยบนยุคเก้าคุณแตง
ยังไงครับ
เขาจะมีแค่ สีไม่หยินก็หยาง
อ๋อ
เช่น ชุดแดงก็ชุดแดง ชุดเหลืองก็ชุดเหลืองนึกถึงยั
อ๋อ
นแดงเหลือง
อ่า
เธอจะแดงกับเหลืองแดงกับเหลืองแดงกับเหลืองแล้วอยู่ๆก็โผล่มาคือม่วง ม่วงขาวแล้วก็ม่วง ม่วง
อืม
แล้วก็แดงแล้วก็เหลืองแล้วก็ม่วง
เออ
เนี่ยเราเลยมีความรู้สึกแล้วคือที่สำคัญเขามีความระยิบระยับคนที่เป็นเหมือนกับว่าคนแต่งตัวให้เขาอะแล้วเขาทำอะคล้ายๆเหมือนกับชุดเนี่ยประดับด้วยคริสตัลตลอดเวลา
เออ
คือเพราะฉะนั้นวิบวับวิบวับมี7สี7แสงเล็บยังทา5สีเลยลุง
เออ
โอ้ เดี๋ยวต่อไป
นะ
ฉันจะแต่งตัวแบบหยินหยางบ้าง ได้ไหมอ่ะทุกคน
แต่งไปเถอะครับไม่มีใครว่าพี่หรอก
เดี๋ยว อ่ะเคลลี่ยังพูดเลยเคลลี่ก็บอกว่านางสวยนะบาร์บี้มากเลยนิสัยดีมากด้วยเคลลี่รู้จักสวิฟเหรอ โอเคแหละทุกคนคอมเมนต์เข้ามาได้ยินชัดเจนแล้วล่ะมั้งไหนดูซิเอามาทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน
โอ้ยคุยตั้งนานไม่ได้ยินก็บ้าแล้ว <laughs> คุยตั้งนาน
ตั้งนาน ฉันตะโกนหนักมาก อันนี้เป็นเรื่องถูกใจที่เราไปดูมาแล้วรู้สึกจะลงใจ
อ่า คือเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่เหมือนกับว่า
รู้สึก จริง
ๆรู้จักปรับตัว
จากโนเนมอ่ะ
เนี่ยแตงก็รู้จักแตงก็รู้จักให้แตงเล่าให้ฟัง
ใช่ ต้องรู้จักปรับตัว
จาก no name เลยนะครับจาก
ค่ะ
no name จากเพลงที่แบบเพื่อชีวิตคือมันอยู่ target แบบเฉพาะมาก จนกลายเป็นตอนเนี้ยเข้ามาอยู่ในจุดที่ทุกคนรู้จักเขา
เป็น worldwide ไป
และที่สำคัญลุงเขาอะไม่ทิ้งเพื่อนฝูงเขา
อืม
เพื่อนฝูงเขาที่เอาขึ้นเวทีทุกคนดีดกีตาร์โปร
อ่า
คือเขาเหมือนเขาเกิดมาจากคำว่าเป็นคัน
พวก
คัน
ทรี
คันทรี
ทรี
ใช่เพราะฉะนั้นการแสดงเขาจะมีคำว่าคันทรีมีคำโฟกถูกต้อง
โฟกซอง
ใช่
เพราะฉะนั้นเพื่อนเขาทุกคนที่เหมือนแบบ เขาแสดงบ่งบอกถึงวันที่เขา
เหมือนเขาไม่ลืมรากเหง้าเขาอะ
รอบ
ไม่ลืมรากเหง้าเขาเลยนะอืม
กองไฟอ่ะ รอบกองไฟแล้วดีดกีตาร์อยู่บนบ้านแล้วก็มีเพื่อนเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งดีดกีตาร์
แล้วก็เขานิสัยดีตรงที่ว่า
ลุงบอกกูจะไม่ไหวก็เพราะว่าอีลีลา action
อ้าวลองคิดดูขนาดพี่นัทยังรู้จักอ่ะยังได้รู้จักปกติก็คือพี่นัทจะรู้จักโลโบอะไรพวกเนี้ย
ของ
อะไรแบบนั้นไป
เฮ้ยไม่รู้จักโลโบคือใครวะ
ผมก็ไม่รู้จักตอนแรกแต่ว่าพี่นัทเขาแนะนำอ่ะนี่โลโบแล้วนักร้องสมัย78 70 80อย่างเงี้ย
อ่า
เออ หรือ The Eagle อะไรพวกนั้นอ่ะเก่าๆเลยอ่ะ เออคิดดูรู้จัก Taylor Swift
โอ้
นะ
นี่เคลลี่บอกว่าเขาอะเคลลี่อะเป็นสาย F ล้วนๆ
สายอะไรนะ
สายฝอล้วนๆสายฝอคืออะไร
อ๋อสาย F นึกว่าสายซื้อ นึกว่าสายซื้อเสื้อผ้าสาย F
สายฝอคือ
ฝรั่ง
สายฝอจุดอ๋อ เลยยังดูไมเคิลแจ็คสันอยู่เลย
อ่า
ฮะ moonwalk moonwalk
อ่า
ดึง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 โอเคตามนั้นตามนั้น
โอเค นะ
เอาเข้าเรื่องนะเข้าเรื่องนะ เหนื่อยแล้วว่าไหนเบสนี่เบสมา
ดึง
เบสนี่ขอเบส
ดึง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 
อันนี้เหมือนแขกเลยนะเนี่ย
เขาเป็นอย่างนี้จริงๆลุงคือมือเขาอะไม่หยุดอยู่กับที่
เออ
ขนาดเขาเอามือลงมาอย่างเงี้ยเขายังมีลีลา
คือผมมองว่าเขาเป็นคนใส่ใจ
ใช่ใช่
แฟนคลับเขาเพราะรู้สึกว่าถ้าแฟนคลับเขาซื้อตั๋วเข้ามาดูต้องได้อะไรไม่ใช่ไปดูเขายืนเฉยๆ
สมมติถูก ลุงพูดไปเรื่อยๆสมมติหนูเป็นเขา
ใช่ไหม เขาต้องการให้แบบว่า แฟนๆได้เห็นว่าเขาต้องแสดงท่าทางแบบไหนจะร้องเพลงอะไรจะทำอะไรเนี่ย
เหมือนล่ามภาษามือ
ให้มันคุ้มอ่ะนึกออกไหมให้มันคุ้มกับค่าบัตรที่เขาเสียตังค์เข้ามาไงเพราะฉะนั้นแสดงว่าเขามีความใส่ใจเรื่อง
ใช่ ใช่
service mind ตรงนี้มาก
เนี่ย
คิดดูเขาใส่ใจขนาดว่าแฟนเก่าทุกคนเขานะมีเพลง ทุกคนหมายถึงว่าเลิกปุ๊บเขาแต่งเพลงให้คนนั้นเลยเปิบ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 
มันรู้จริงว่ะ
เออ
นี่มันรู้จริง
อ่า ถึงผมไม่ฟังเพลงเขานะแต่ผมรู้ข่าวเขา
แต่
เพราะอย่างที่บอกเขาเป็นคนสวย อืม
ดูไปก็ขำสามท่านเลยค่ะหัวเราะน้ำตาไหลเพราะว่านี่คือรายการ
บันเทิง
บันเทิง
ก่อนบ่ายฮวงจุ้ยก่อนบ่าย
ก็เรียกฮวงจุ้ยบันเทิง
คลายเครียด
คือที่มารอฟังเนี่ยเขาไม่ได้รอฟังฮวงจุ้ยใช่ไหม รอฟังเรื่องเล่าใช่ไหม
เรื่องเล่าสนุกแบบนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังทุกวันจริงๆโตมีเรื่องเล่าทุกวันเลย
เออก็ดีนะมันดูไม่แบบสติ๊กเรื่องฮวงจุ้ยเกินไปแต่ว่ามันจะมีจุดที่มันดึงเข้าฮวงจุ้ยได้
โอ้ดีไหมอ่ะ ถูกคุณจะได้ไม่เครียดดูเป็นกันเอง ใช่
เออ
อ่ะวันนี้ กรณีศึกษาเคหสถานเรามาพูดถึง กระดูกนอกเนื้อ คำว่ากระดูกนอกเนื้อวันก่อน คือแอบไปเห็นบ้านหนึ่งที่เขาแบบสร้าง ไม่ต้องสนใจเรื่องโครงสร้าง หลังคงหลังคา เห็นเสาแล้วแบบว่า ตกใจ แวบมึงได้ไหมอ่ะแวบมึงได้ไหมเพราะว่าเป็นบ้านคนอื่นเขาคงไม่มาดูเราหรอกเนาะ
ได้
มันเป็นกระดูกนอกเนื้อลุงแล้วเดี๋ยวสิ่งที่จะพูดวันนี้คือเรื่องของเขาเรียกว่ากระดูกนอกเนื้อคือแบบว่ามีตัวอย่างให้ดูแบบเนี่ยเยอะเยอะมากกระดูกนอกเนื้อกระดูกนอกเนื้อกระดูกนอกเนื้อนอกเนื้อ
โอเค
อ้าวเทเลอร์สมิธมาขอเบ็ดกระดูกนอกเนื้อ
ดึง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 
เอาแบบนี้แบบนี้ อารมณ์ว่าเลย
คำว่ากระดูกนอกเนื้อเนี่ยมัน เหมือนกับเป็นภาษาฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง
ครับ
นะฮะ เป็นการระบุถึงสิ่งก่อสร้าง ที่เป็นลักษณะที่ว่า ค้ำยัน หลังคา
ไม่ว่าจะชั้นหนึ่ง
ใช่
ไม่ว่าจะหนึ่งชั้นหรือหลายชั้นกี่ชั้นสองชั้น
ใช่ เป็นลักษณะเป็นเสาค้ำยันนะฮะ ตั้งแต่พื้น ขึ้นไปถึงหลังคา แล้วเราสามารถเห็นได้ง่ายจากบริเวณด้านหน้าของบ้าน ไม่ว่าจะมีแค่ ซ้ายขวาอย่างละต้นหรือข้างละสองต้นหรือข้างละสี่ต้นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเสากลมเสาเหลี่ยมเสาแบบโรมันอะไรต่างๆเนี่ยนับหมด
ให้ดูผ่านๆแค่นี้นะเพราะว่าเป็นบ้านคนอื่นเขา
นะฮะ เพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นเรียกว่าเสาค้ำยัน จากพื้น ชนหลังคา อันนั้นเรียกกระดูกนอกเนื้อ
ค่ะ
ครับ ในความหมาย
แล้วมันเสียหายยังไง
ความเสียหายคือลักษณะเช่นนี้บ่งบอกว่า ถ้าเราไม่มีเสาคู่นี้เนี่ย นะฮะ มันเหมือนกับว่าจะไม่เกิดภาวะความมั่นคง นึกออกไหมฮะ
อ๋อเพราะว่าข้างบนมันเหมือนดูเหมือนสูงกว้างใหญ่กว่า
มันสูง ใช่แล้วก็ต้องมีเสามาคอยค้ำไว้ ลักษณะเช่นนี้ในทางฮวงจุ้ยถือว่าเหมือนกับว่าเราขาดพลังชีวิตเพราะต้องมีหาอะไรบางอย่างมาค้ำไว้ไม่ให้เราแบบ สั่นไหว โดยง่าย
อือฮึ
อันเนี้ย ท่านอาจารย์บอกเป็นกระดูกนอกเนื้อเพราะปกติเหมือนร่างกายคนเนี่ย คนเราทรงตัวอยู่ได้กระดูกมันต้องอยู่ภายในร่างกายเราอย่างเช่นบ้านก็เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
บ้านที่มีความมั่นคงเนี่ยโครงสร้างเสาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันต้องอยู่ภายในบ้านไง
อืม
อืม
บ่งบอกถึงความแข็งแรงแต่เนี่ยเอามาโชว์ไว้นอกบ้านก็หมายความว่า บ้านเนี่ยอ่อนแอ เหมือนกับคนที่แบบ ขา ป่วยใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องมีไม้เท้าคอยค้ำ
อืม
ค้ำ
อย่างเงี้ยต้องเดินพร้อมไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกค้ำยันอันเนี้ยแสดงถึงว่าบ้านเนี้ย พลังชีวิตไม่แข็งแรง
แล้วพอมีแล้ว มันจะส่งผลให้ ที่ผ่านมาก็คือเกิดเรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยกับคนในบ้าน
อุบัติเหตุ ใช่แล้วก็เรื่องของสุขภาพ
อืม
โดยเฉพาะทิศ ทิศ หน้าบ้านเนี่ยมักจะเจอเรื่องเสาค้ำยันบ่อยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทิศหน้าบ้านหรือบุคคลอยู่ในประจำทิศนั้นๆเนี่ยก็จะประสบปัญหาเรื่องประสบอุบัติเหตุบ่อย
ค่ะ
เจ็บป่วยบ่อยสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ
ครับ
นี้ FC ฟังแล้วเครียดแล้วดิ
<laughs>
อ้าวสมมุติว่าถ้าเกิดไปดูที่บ้านน่ะแล้วมันมี ลักษณะของเสาค้ำยันอย่างนี้ขึ้นมา แล้วล่ะคะตอนนี้มีละ
แล้วล่ะครับ
มันจะแก้ไขยังไงต้องทุบเหรอคะหรืออะไรยังไงทางฮวงจุ้ยมีวิธีการแก้
เออ
<laughs>
ไขไหมคะ ทุกคนจะต้องถามอย่างนี้แล้ว
คือเสาค้ำยันเนี่ยมันแก้ไม่ได้
อืม
นึกออกไหมเพราะว่ามันถูกกำหนดในโครงสร้างของโครงสร้างบ้านที่เขาสร้างตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
มันถูกสร้างแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเกิดคุณ ไปตัดตอนไปทำอะไรปุ๊บเนี่ยมันทำให้โครงสร้างเนี่ยมันแบบผิดแผกไป มันจะดูแบบตลกตลกบางครั้งเนี่ยมันดูแบบไม่สมดุลหยินหยาง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ไขในส่วนของเสาค้ำยันส่วนใหญ่ท่านอาจารย์เนี่ยไม่ได้ให้แก้ไข
ครับ
แต่ท่านบอกว่าเราต้องทำฮวงจุ้ยภายในเสริมทิศนั้นๆเนี่ยให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
อ่า
คือเหมือนกับว่ามีผิดอยู่10 ข้อ
ใช่
เราอย่างน้อยๆแก้ไข ไอ้ที่สามารถทำได้
ครับ
ทำไป
ดีกว่า
ใช่
อืม
อันนี้ก็ครูต้องปล่อยไปแล้วแหละ
ใช่
คือมันเป็นลักษณะของโครงสร้างเหมือนกับบันได
อืม ค่ะ
ที่ว่าบ้านบันไดอยู่ผิดทิศ จะไปแก้ไขก็ไม่ได้เพราะมันโครงสร้างหลักของบ้าน
อ่า คือไม่ใช่พอฟังแล้วปุ๊บโอ้โหเอะอะไปทุบ
จะไปทุบบันไดไม่ได้
ไปทุบเลย
บางทีชงนะ
เพราะถึงบอกว่าคือท่านอาจารย์บอกว่าก็คือเราต้อง ให้ทำฮวงจุ้ยในทิศนั้นให้มีความแข็งแกร่งมากกว่าบ้านอื่น
อ่าฮะ
ทดแทนไปใช่ไหม
ทดแทนไปให้แบบให้มันเกิดพระให้มีพลังอย่างมากขึ้นเนี่ย
ทดแทนไป ครับครับ
อืม
เราก็สร้างเพชรขึ้นมา
ค่ะ
ทำฮวงจุ้ยให้มากขึ้นในทิศนั้นๆ
อ่า
ครับ
ก็เป็นคำตอบที่เราช่วยหา ทางเลือกก่อน
อ่า
ที่จะสามารถทำฮวงจุ้ยได้คือไม่ใช่อ๋อพอมีแล้วคุณทำฮวงจุ้ยต่อไม่ได้คือไม่ใช่ลองหาตรงอื่นนะ
ครับ ครับ
FC บอกว่าดูแล้วเพลินมีหลายรูปแบบไม่จำเจได้หลายรูปแบบและในรายการขอย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าคุณสามารถไปตามรายการที่เรา ออกไปแล้วแล้วเก็บไว้เป็นเหมือนกับ ห้องสมุดบันทึก
ห้องสมุด
ครับ
นี่วันนี้กลับหน้ากลับหลังมาให้ทุกคนจะได้เห็นอันนี้คือเพจYouTube
อาจารย์หมากแฟนคลับ
ต้องเข้า YouTube นะ
ต้องเข้า YouTube
ทุกคน YouTube รู้จัก YouTube ใช่ไหมคุณแจงเข้า
แล้วก็ search คำว่าอาจารย์หมากแฟนคลับนะครับ แต่นั้นก็จะมีคลิปเป็นพันๆเลย
อืม
นะครับ ไล่ดูกันให้ตาแฉะเลยครับ
ซึ่งอยากให้ดูเพราะว่าหนึ่ง ใครที่เป็น FC ใหม่
ใช่
อยากให้เข้าไปลองศึกษาก่อนเพราะว่ารายการเรามีเป็นพันกว่าตอนแล้ว
ควรจะ ควรจะ
ไปชมดู ตอนไหนก็ได้คุณไม่ต้องไปไล่ตอนหนึ่ง
คุณ
<laughs> คุณไม่ต้องไปไล่แบบตอนที่หนึ่งไม่จำเป็น
คุณดูไปเลย30ตอนรวดอ่ะ
คุณจะดูแบบข้ามไปข้ามมายังได้เลย
ใช่ใช่
อย่าถามว่าดูกี่ตอนแล้วจะเข้าใจ
อย่าไปซีเรียสกับมัน
มันความเข้าใจมันไม่เท่ากัน
ใช่
ค่ะ
นะครับ
อ่ะแล้วขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเรื่อง บุญกฐิน
นะ
วัดบวกเป็ด ที่เชียงใหม่
ครับ
สันกำแพงทุกคนจะเห็นที่ตาโตโพสต์ให้แล้วว่าจะทำบุญกองละ 1,500จะต้องโอนสแกนทำบุญยังไงแล้วก็ส่งไปที่
ครับ
Line ID ไหนนี่แบบนี้ Line ID ส่งไปที่นี้ทีนี้อยากจะบอกว่า ในวันที่ 18 ลูกศิษย์เราถ้าอยากจะไป ร่วมงาน ให้ส่ง เหมือนลงทะเบียนไปที่ Line ID เนี่ยของป๋ารอนที่โพสต์ไว้ให้เนี่ย 0615194156 ด้วยว่าจะไปร่วมงานเพราะว่า
ครับ
ท่านตุ๊ ท่านจะเตรียมอาหาร ไว้ให้พวกเรา
อ๋อ
ได้รับประทานกันด้วย
ครับ
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องนะคะแล้วก็แจ้งไปนิดนึงแล้วกันท่านจะได้ดูยอดว่าจะต้องเตรียมอาหารไว้ให้เท่าไหร่
ครับ
มาถึงช่วงอุปกรณ์ไหมอ่ะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ฮวงจุ้ยค่ะ
วันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวาน เราคุยเรื่องของเคล็ดราศีไปแล้ว
ว่า
ใช่
แต่คราวนี้เราตอนนี้จะมาพูดขยายความเรื่องการใช้งานของเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคครับ
นะเพราะฉะนั้นเคล็ดราศีต่างๆที่เรารู้ว่ามีหมด12ราศีและเป็นเคล็ดที่ เป็นรูปราศีบนกองเงินกองทองเนี่ย เป็นการเสริมดวงชะตาของเจ้าบ้านแต่ละราศีให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น
ค่ะ
คราวนี้จะมาขยายความเรื่องของว่า ในราศีทั้งหมด12ราศีก็จะมีกลุ่มเพื่อนอยู่ ที่เขาเรียกว่าสามประสาน
อ๋อ
นะฮะ
ที่ได้ยินว่าสามประสานสามประสานเนี่ย
นั่นแหละเราจะมาชี้แจงท่านฟังว่าคำว่าสามประสานเนี่ย จะมีอะไรบ้างเพื่อที่เราเองเนี่ยจะได้รู้ว่า เวลาเราไปเจอบุคคลต่างๆเอ๊ะ ทำไมบุคคลนี้กับเราถึงแบบเหมือนกับไปด้วยกันได้
ถูกชะตา
แล้วทำไมบางคนอาจจะแบบคอนฟ lict เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
ไม่ถูกชะตา
ประมาณนี้เพราะฉะนั้น
อ่า
วันนี้จะบอกถึงว่า สามราศีเรื่องสามภาษาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เวลาเขาจับกลุ่มกันหรือเรามาเจอกันเนี่ยเขาจะช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน
อือฮึ
เขาจะรักใคร่กันเขาจะไม่ขัดแย้งกันเขาจะอ้อหอหมกไปด้วยกันอย่างเงี้ย
จริงอ่ะ
ทุกเรื่องโดยส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้น
อ๋อโอเคโอเค
คือเขาจะไม่คือบางอย่างไม่ใช่ว่าจะแบบคอนฟ lict แบบขัดแย้งแบบรุนแรงไม่คือแบบบางครั้งคือโต้เถียงกันบ้างเป็นของธรรมดาแต่โดยภาพรวมก็เรียกว่า 85% ขึ้นไปเนี่ย เขาเรียกว่าสอดคล้องกันไปด้วยกันได้ดี
เอาจริงๆลุงกับหนูก็เป็นสามประสานถูกต้องป่ะลุงเป็นเสือ
ใช่ใช่
เราโตเป็นกระต่ายอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ ใช่
เออเอา
<laughs> เอานะเดี๋ยววันนี้จะบอกเอาเริ่มตั้งแต่
ว่ามา
สามราศีแรกก่อนคือ หมู หนู วัว
อืม
เนี่ยสามราศีเนี่ยเขาเรียกว่าสามประสาน
จับมือโซเดกัน
อ่า
ไปไหนก็ไปด้วยกัน
โอเค
จะมีพละกำลังที่เข้มแข็ง
คือทำธุรกิจอะไรร่วมกันก็เจริญรุ่งเรืองได้ง่ายราบรื่นอะไรอย่างนี้
ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าสามราศีนี้มาเจอกันเปรียบดุจยาง
มหาสมุทร
อ่า
the ocean the ocean
นะ ใช่ สามราศีถัดไป
ค่ะ
หมูหนูวัวไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือ ต่อไปก็คือ
เสือ
เสือ
กับ
กระต่าย
มังกร
มังกร
อือฮึ ค่ะ
นะ ต่อไปชุดต่อไปคืองู ม้าแพะ
อืม เหมือนเมื่อวานที่พูดเลย
ใช่
เหมือนเมื่อวานที่บ้านนั้นเป็นหมู งูม้าแพะ
ครับ
ครับ
โอเค
งูม้าแพะแล้วก็ลิง
ต่อไป
ไก่ หมา
อืม
นะครบแล้ว
ก็เท่ากับมีสี่กลุ่ม
มีสี่กลุ่ม
อืม
นะฮะ
กลุ่มละสามราศี
จะเป็นที่สังเกตได้ว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
ครูบาอาจารย์หรือปรมาจารย์ฮวงจุ้ยเนี่ยท่านเข้าใจจัดกลุ่มนะ
ยังไง
ในสามประสานเนี่ยจะมี หนึ่งราศีเป็นทิศหลัก
อ่าอย่างงู
อีกหนึ่งราศีเป็นทิศเฉียงหนึ่ง
เป็นเทียนหล่อ
เชียรอ
อีกหนึ่งราศีเป็นทิศเฉียงสาม
จื้อฆ่าไม่ตาย
จื้อหวังเซิน
อย่างบอกว่าหมู
ค่ะ
NW3
เป็นจื้อ
ครับ
หนู N2
เป็นทิศตรง
วัว NE1
เป็นเฉียงหนึ่งเทียนหล่อ
เห็นไหม แล้วบอกเป็นเสือ
ค่ะ
NE3
ถูกต้องก็เป็นจื้อ
จื้อ
กระต่าย E2
ทิศตรง
มังกร SE1
เทียนหล่อ
เห็นไหม เพราะนั้นปรมาจารย์ท่านกำหนดว่า
เก่งเนาะ
ให้มัน balance น่ะ
เห็นไหมว่ามันสอดคล้องกันว่าคือเราไม่มาจับกลุ่มเฉพาะคนที่แบบทิศหลักทั้งนั้นหรือ
เก่งอ่ะ
ค่ะ
ทิศเฉียงหนึ่งเท่านั้นหรือทิศเฉียงสามเป็นกลุ่มตัวเองไม่ใช่
อืม อืมอืม
คือจับกลุ่มว่าให้มันแบบ
ถัวถัวกันไป
ใช่ เพราะนั้น ท่านใดก็แล้วแต่ที่รู้ราศีตัวเองว่าเป็นเช่นไรแล้ว
อืม ค่ะ
เวลาท่านจะนำราศีอื่นๆมาประกอบ หรือมากระตุ้นให้ตัวเองเกิดพละพลังเนี่ย ก็แนะนำว่าใช้ราศีสามประสานขึ้นมาก่อน
เออและที่สำคัญลุง ราศีที่เป็นสามประสานเนี่ยเขาจะมีธาตุที่เหมือนกันด้วยอ่ะ อย่างเช่นหมูหนูวัวก็เป็นธาตุน้ำ
หนูวัว คือหมูกับหนูเนี่ยน้ำแต่วัวเป็นธาตุดิน
เอออ่า เป็นดินอ่าอ๋อในแต่ละราศีจะมี
อย่าง ธาตุประจำ
อื
อย่างเสือกับกระต่าย
เป็นกลุ่มๆเป็นไม้
เป็นไม้ทั้งคู่
ค่ะ
แต่มังกรเป็นดิน
เออ
แล้วพอเป็นงูงูกับม้าเป็นไฟทั้งคู่
อ่ะ เป็นไฟ อ่า
แต่แพะ
เป็นดิน
เป็นดิน แต่พอเป็นลิงกับไก่
เอาดินมาคุม เอาดินมาคุม
เป็นโลหะ
จ้า
แต่หมาเป็นดินเห็นไหมว่า
เป็นดิน
ในสี่กลุ่มเนี่ยสามภาษาเนี่ยจะมีดิน
คือดินเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความมั่นคง
คงที่อยู่ใช่
อืม
เป็นความมั่นคงด้วย
จะมีดินเนี่ยแบบ อยู่เป็นเพื่อน
อืม
อันนี้เอาวันนี้เอาเรื่องสามประสานก่อนเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นเรื่องอื่นที่เกี่ยวเรื่องราศีมาเล่าสู่กันฟัง
โอเค อ่ะ
ครับ
คบกันแล้ว ว่าเป็นรู้ราศีกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้คุณซีเรียสว่าคุณ
ใช่
อ่า
จะต้องไปถามเฮ้ยคนนี้
ใช่
เออถ้าอย่างนั้น
ราศีอะไรวะ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ราศีสามภาษานี่มา
ไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
เออ
อย่าพูดอย่างนั้นมันมีประโยชน์อีกเยอะเรื่องราศีนี่มันมีเรื่องอื่นๆอีกที่มาสอดคล้องกันอีก
ไม่ใช่ เออมันถูกต้อง คือที่สำคัญเอาไว้ให้คุณน่ะทำเคล็ดในบ้าน
ทำขึ้นในบ้าน
เอาไว้เสริมบารมีคุณ
ใช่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 
เดี๋ยวคุณลุงจะมาเล่าในหลายๆวันที่ต้องติดตามหมดช่วงนี้เข้มข้นเพราะว่าคุณสามารถทำเคล็ดเรื่องราศีได้ง่าย
ใช่ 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 ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
จ้ะอ่ะมาปิดท้ายกันยัง
ฮวงจุ้ยในใจ
ด้วยเรื่อง
แห่ง
แห่งเต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มานะครับ อ่ะ
แล้วก็ทักทายคนที่เดินไปเดินมา
ใช่ อย่าใส่ใจนะ
<laughs>
ความละโมบโลภมาก สามารถทำให้คนเราทำในสิ่งที่ผิดได้ อ่ะสั้น
ความละโมบโลภมากตัวเดียวเลย น่ากลัวตัวเนี้ย
ๆอ่า
อะไร
เพราะว่าถ้าคุณละโมบหรือโลภ
อืม
อ่า
มันก็จะทำให้คุณมีความโกรธถ้าใครขัดขวางเส้นทางคุณ
ใช่
ความละโมบความโลภมันก็จะทำให้คุณหล
อืม
งผิด
เออ
อืม
ไปเพื่อให้ได้มา
ใช่
ความละโมบความโลภก็จะทำให้คุณเป็นหลายๆอย่าง
เห็นแก่ตัว
ไอ้เป็นทุกสิ่งเลย
เออ ก็เนี่ยก็บอกทุกอย่างที่มันผิดอ่ะ
อืม
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ดีที่เราไม่ควรทำ
อืม
นะครับ
อ่า
ก็ถือว่าเป็น คำสั้นๆ
คือถ้า
แต่กินใจนาน
แต่ว่าทำแต่ว่า ก็ต้องฝึกปฏิบัติกัน
แล้วคุณจะรู้ตัวไหมอะว่าคุณเป็นคนละโมบหรือโลภหรือเปล่าอะ เอาถามตัวเองว่าอยากได้ไหม
ก็
ก็อยากนะ
บางทีมันก็รู้บางทีก็รู้ตัวแต่บางทีก็ไม่รู้ตัว
ไอ้ความอยาก เออ
เอางี้ ละโมบหรือโลภคุณลดลงได้เพียงแค่คุณคิดว่าคุณอยากจะได้มาด้วยคุณธรรมหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ อืม
จะได้มาด้วยสิ่งที่ถูก
อ่า
ถูกต้อง
ต้องหรือไม่
ถูกทางไหมมาจากถูกทางไหม
โอ้ นะคะ
คือการละโมบที่หมายความว่าได้มาในทางที่ผิด
อ่
อ่าฮะ
เอาชัดๆเลยก็แล้วกัน
า อ่า
ก็ส่วนใหญ่อะใช่ไหมล่ะมันจะต้องได้มา
ละโมบนี่คือมาจากในทางที่ผิดแหละ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับว่าคุณมีสิทธิ์ได้หนึ่งแต่คุณบอกฉันเอาไปห้า เนี่ยเขาเรียกละโมบแล้ว
เออ
ประมาณนี้
จริง เอานะ
จ้ะ
ถ้ามีฮวงจุ้ยในใจกันแบบนี้ทุกคนคุณก็จะทำฮวงจุ้ยประสบความสำเร็จด้วย
ใช่
ช่วงแรกๆบางทีคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยก็ถ้า เป็นคนแบบนี้แล้วก็ทำฮวงจุ้ย แล้วก็จะยิ่งได้มากขึ้นแต่สุดท้ายอ่ะถ้าคุณไม่มีคุณธรรมอ่ะยังไงอ่ะฮวงจุ้ยก็ล่ม
อืม
ใช่
มันก็ส่งผลในทางไม่ดี
ครับ
ครับ
มี FC คอมเมนต์เข้ามาว่าเรื่องที่เราพูดเรื่องราศีเนี่ยเขาไปเรียน ตอนที่ไปที่โรงเรียนแล้วเขาบอกว่าประโยคแรกที่ลูกศิษย์ทักทายกันเลยก็คือเกิดราศีอะไรอ่ะ
<laughs>
จะได้ครบ
ไม่ต้องถึงขั้นนั้นไม่ต้องถึงขั้นนั้น
<laughs> อย่างน้อยๆแต่จริงๆแล้วทุกคนตาโตเชื่อว่าอย่างหนึ่งเพราะว่าในชีวิตที่ประสบมาตาโตเป็นกระต่ายใช่ป่ะ เพื่อนที่ดีแล้วก็เป็น ผู้สนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลืออะไรส่วนใหญ่บางทีก็เป็นไก่
ใช่เหมือนผม
มีเพื่อนเป็นลิง
ชงแบบเรียกว่าทิศชงอ่ะ
แต่ลิงกับดีดี
ก็ช่วยเราเยอะ
กับลุงเนี่ยเห็นไหม
ใช่มีเยอะมีเยอะมากมาย
เพราะฉะนั้นคือบางทีมันอยู่ที่นิสัยด้วยเพียง่แต่ว่าในบางอย่าง
ใช เรา อย่าไปกลัว
เราหลีกเลี่ยงหรือเราใช้ประโยชน์จากความเป็น
รู้ตัว ใช่ใช่
ราศีนั้นๆละกัน
ใช่ใช่
เรื่องราวดีๆคุณแตงเตรียมปล่อยแสงนะคะ ก็พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ครับ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาแบบมอง
พลังคุณถดถอยคุณแตงคุณต้องมาใกล้ๆหน่อย
แสงมา
เออ